ติ๊กต็อก ผมทำสื่อจะต้องวิพากษ์วิจารณ์ทุกฝ่าย สาเหตุที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีอำนาจเกรียงไกร เพราะแกมีอำนาจรัฐเกินห้าปี รัฐบาลใดก็ตามถ้านายกรัฐมนตรีมีอำนาจเกินที่รัฐสภากำหนด Power tend to corrupt and absolutely power นั่นคือเรื่องสำคัญนะครับ ฝ่ายค้านไม่สามารถควบคุมกิเลสของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ตนคัดเลือกมา พรรคเลือกคนประชาชนเลือกพรรค เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกล แม้แต่พรรครัฐบาลเองก็ควบคุมไม่ได้เพราะว่าสินบน อำนาจเงินตรานารี มนุษยชาติมันย่อมมีความต้องการสูง เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับต่อแต่นี้ไปฝ่ายค้านก็จะถูกขบวนการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่มีทั้งอำนาจมีทั้งอิทธิพลมีทั้งผลประโยชน์มีทั้งเงินตราสามารถโดนบันดาลแม้กระทั่งตั้งลูก ให้เป็นนายพล หรือเป็นข้าราชการดื้อๆได้แบบพลเอกปรีชา จันทร์โอชา นี่คือความเลวร้ายที่ระบบอำนาจเขาจึงมีมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแม้คุณจะมีมือของสส โสเพณีนางบำเรอสองร้อยห้าสิบหกเสียง ก็ไม่สามารถที่จะหนีความรับผิดทางกฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษรไปได้ รัฐธรรมนูญเป็นพระบรมราชโองการในพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ที่ประชาชนมอบให้พระองค์ทรงลงพระราชหัตถ์แทนฝ่ายค้านกล้าพูดไหมเรื่องพวกนี้ ตรงตามหลักการรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองหลักนิติธรรมของชาติไม่กล้าพูด วันนี้นี่เช้าผมต้องไปอบรมอีก ในเรื่องโครงการ ที่ประเทศไทยถูกซ่อนเร้นไว้ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตวิศวกรที่ซื่อสัตย์สุจริตก็พูดเองไทยตอนนี้เป็นเมืองขึ้นทางพลังงานของพม่า ไปซื้อแก๊สของพม่ามาทำไม ว่างๆพม่าก็บีบก็ตายใครก็รอดล้างท่อ ในที่สุดไทยเราก็ต้อง มีค่า เอฟ ที บีบขูดรีดกับประชาชนชาวไทยอีกพม่าเป็นเมืองขึ้นของเราหรือเราเป็นเมืองขึ้นพม่านี่เป็นเรื่องที่ต้องศึกษากัน ความจริงที่ซ่อนเร้นมากมายฝ่ายค้านเองไม่รู้หรอกครับ การรีดรับสินบนการมีบัญชีธนาคารมาตราหนึ่งร้อย สี่สิบเก้าต่อมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดสั่งไม่ได้ ผิดประหารชีวิตนี่คือความ